สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกของ Joy and Coin เจอกันทุกครั้งกับส้มวันนี้เนี่ยนะคะ มีเรื่องราวของคนที่รักกาแฟมาฝากกันแต่ไม่ได้เพียงแค่ว่าทานกาแฟอร่อยอย่างเดียว แต่วันนี้เนี่ยทานกาแฟอร่อยแล้วต้องไม่อ้วนด้วย สามารถดูแลรูปร่าง ให้เรามีความมั่นใจออกไปเจรจาธุรกิจ หรือว่าใส่เสื้อผ้าหรือไปทำอะไรเราก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ เอ๊ะ อยู่กับกาแฟแบบไหน ลักษณะเป็นยังไง เอาจริงขายภายใต้จอยแอนคอยเนี่ยมันปลอดภัยอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะกาแฟ ยี่ห้อนี้คือกาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงตรา G Diamond D อ่าชื่อก็บอกแล้วอุยตายแล้วดูเป็นเพชรจัง ดูเป็น diamond มากๆเลย แล้วทีนี้เป็นกาแฟยังไง เดี๋ยวเราอธิบายฟังนะคะ นี่คือกาแฟสำหรับคนที่รักสุขภาพอย่างแท้จริง ก็เหมาะสำหรับทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยที่รักสุขภาพและชอบทานกาแฟด้วย คืออย่างนี้ค่ะ เป็นกาแฟที่มีส่วนผสมอย่างลงตัวเลยนะ ทั้งกาแฟโรบัสต้าแล้วก็กาแฟอาราบิก้าพันธุ์ดี ทั้งลงตัวในเรื่องของทั้งรสชาติ ความเข้มข้นและความกลมกล่อมค่ะ ซึ่งบางคนถามส้มว่า โอ้กินแล้วอ้วนไหมน้องส้มปกติพี่ทานกาแฟหลายยี่ห้อแล้วอ้วนน่ะ คือมันสดชื่นจริงแต่มันอ้วน อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็น G Diamond D ของเรา กาแฟปรุงสำเร็จรูปชนิดผงบอกเลยค่ะ มันจะไม่เพิ่มความอ้วน แต่จะเพิ่มทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลรูปร่างได้ เพราะว่าศูนย์น้ำตาล ศูนย์ไขมันทรานส์ แล้วก็ศูนย์คอเลสเตอรอล โอ้ย เพราะฉะนั้นทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะจ๊ะ อ่ะ มาดูส่วนประกอบที่สำคัญคร่าวๆ มีอะไรบ้างนะคะ นอกจากกาแฟพวก กาแฟปรุงสำเร็จรูปแล้วเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้อย่างเยอะมากๆเลย แต่ส้มขออนุญาตอ่านให้ฟัง เอาที่สารสกัดที่เราพอจะรู้จักเนาะ ก็มีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ สารสกัดจากกระบองเพชรค่ะ แล้วก็คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ รวมถึง L-carnitine ก็มีด้วยเนาะ สารสกัดจากมะขามป้อม โครเมียมพิโคลิเนตค่ะ แล้วก็ยังมีเวย์โปรตีนก็มีในส่วนผสมนี้นะคะ L-arginine ก็มี L-glutamine ก็มีรวมถึงซูคราโรสที่เป็นวิตามินในการให้ความหวานแทนน้ำตาลอีก ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกาแฟที่ perfect มากๆ คุณผู้ชมที่อย่างที่บอกว่ายังมีรสชาติของกาแฟแต่ว่ามันสามารถที่จะดูแลรูปร่างได้ที่นี่ดูแลยังไง คือเป็นกาแฟอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในการควบคุมน้ำหนักต้องพูดตรงๆเลยละกัน แต่ว่าบางคนบอกว่าถ้าเรากินผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลรูปร่างอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันจะไม่ได้รสชาตินึกออกปะแต่บางคนบอกว่า พี่ชอบกินกาแฟ แต่ถ้าเกิดกินกาแฟอย่างเดียวแล้วมันอ้วน แต่ถ้าตอนนี้มีกาแฟที่กินแล้วไม่อ้วน แต่ช่วยในการเหมือนง่ายๆ ดูแลรูปร่าง คุณจะเลือกอันไหน แต่รสชาติยังคงเหมือนเดิมนะ ก็ต้องเลือกอันที่สุดท้ายถูกป่ะ ฉะนั้นนะคะควบคุมน้ำหนักแบบนี้ค่ะ วิธีเลยคือหนึ่งกล่องเขาจะบอกเลยว่ามีทั้งหมดสิบซองด้วยกัน ฉะนั้นกินยังไง สำหรับคนที่อยากดูแลดูแลรูปร่างเนาะ ทาน หนึ่งถึงสอง ซองต่อวันทานแบบนี้นะคะก่อนอาหาร สามสิบ นาทีคือก่อนอาหารเช้าเพื่อว่าเขาจะไปลดไขมันที่มันสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายและเพิ่มอัตราในการเผาผลาญน้ำหนักของคุณผู้ชมเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำหรับคนที่ชอบทานกาแฟหรือทานอยู่แล้วอ่ะ หนึ่งถึงสอง ซองต่อวันแต่สำหรับคนที่เอ้าพี่ไม่เคยทานกาแฟเลยแต่ว่า วันนี้น้องส้มบอกว่ารสชาติกาแฟยังคงอร่อยเหมือนเดิมแต่สามารถดูแลรูปร่างได้ด้วยอยากลองค่ะคนที่ไม่เคยทานกาแฟก็สามารถทานนะคะกาแฟปรุงสำเร็จรูป G Diamond D ได้เหมือนกันก็คือว่าวันละหนึ่งซองก่อนนะก็ทานก่อนอาหารเช้าสามสิบนาทีทานให้ร่างกายเคยชินแล้วค่อยปรับไปอาจจะเป็นวันละหนึ่งซองเหมือนเดิมก็ได้หรือวันละสองซองเหมือนเดิมก็ได้ทานทุกวันจนกว่าเราจะเห็นค่ะคุณผู้ชมว่าร่างกายและรูปร่างของเรามีระบบการเผาผลาญที่เปลี่ยนไปรวมถึงว่าเราก็จะสดชื่นแล้วก็ริมรสกาแฟอย่างอร่อยอร่อยเหมือนเดิมในทุกๆวันค่ะเอาล่ะวันนี้คอกาแฟต้องห้ามพลาดทานแล้วไม่อ้วนทานแล้วอร่อยเหมือนเดิมและดูแลรูปร่างได้ด้วยวันนี้ต้องไว้ใจนะคะกาแฟปรุงสำเร็จรูปค่ะตรา จี ไดมอนด์ ดีค่ะสนใจตอนนี้สั่งซื้อกันเลยดีกว่าตื่นเต้นแล้วตรงไปก่อนนะ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านใครอยากไปช้อปปิ้งนะคะช็อปของเราใหญ่ๆตรงไปได้เลยมีทั่วประเทศเลยและประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าสั่งซื้อได้ง่ายๆอีกหนึ่งช่องทางกดดาวน์โหลดก่อนแอปพลิเคชันนี้เหล่าสมาชิกใครไม่มีบอกเลยเอามากๆ เจ ซี เอ็ม Commerce ค่ะกดสั่งซื้อได้นะคะทั้งระบบของ iOS แล้วก็ Android ค่ะฝากไว้ผลิตภัณฑ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟที่ปรุงสำเร็จรูปแล้วแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญดูแลรูปร่างของคุณให้เป๊ะปังได้ค่ะตรา จี ไดมอนด์ ดีค่ะวันนี้หมดเวลาส้มแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ